ก็ขอพูด เกี่ยวกับสถานการณ์ ของปัจจุบันนะฮะซึ่ง อาจารย์ก็เคย เตือนศิษย์ล่วงหน้าไว้แล้ว แล้วก็ได้บอกวิธีในการควบคุมแก้ไข ซึ่งเรื่องวุ่นๆนะในทางในในปัจจุบันเนี่ย ถ้าตามวิชาเรามันก็เกิดจาก การที่มีดาวเจ็ดประจำปี ซึ่ง ปกติแล้วเนี่ยถือว่าเป็นดาวทหาร แต่ว่า รอบ ของปี นะของปีนี้ ดาวเจ็ด เป็นเทพแห่งสงคราม ซึ่งก็จะทำให้เกิดแต่เรื่อง เรื่องราวนะ ทั้ง ภัยต่างๆที่จะเกิด นะเกิดขึ้นทั้งโลก แล้วก็ยัง ลุกลามไปจนกระทั่งทำให้มีการ ปล้นชิง นะโจรขโมยนะมากมายเป็นพิเศษ ทีนี้ด้วยเวลาที่ผ่านมาเนี่ย จนถึงวันนี้ มันก็ พากันตกใจ นะพากันตื่นตื่นตระหนก คนอื่นนะอาจารย์ก็คง คำพูดของอาจารย์ก็คงไม่ ไม่ไม่มีน้ำหนักนะแต่สำหรับ พวกเรานะที่เป็นศิษย์และปฏิบัติมา ตลอดระยะเวลานะหลายสิบปีเนี่ย ก็คงจะ พอเข้าใจได้นะว่าสิ่งที่อาจารย์พูด นะมัน เป็นเรื่องที่ควรนำไปปฏิบัติถ้า สามารถทำได้ อาจารย์ก็อยากให้ เ, เรื่องที่เรากำลังเดือดร้อนกันอยู่นี้นะ หมดอย่าง เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะหมดสิ้นไปอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ซึ่งแต่เดิมเนี่ยอาจารย์ก็ให้ตั้งน้ำกลางบ้าน นะ ควบคุมเฉพาะดาวเจ็ดซึ่งเป็นตัวปัญหาหลักๆสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ว่ามันก็จะมียังคง นะมีอิทธิพล ต่อดาวดวงอื่นๆที่เป็นดาวประจำปี ที่ เราควรจะควบคุมให้มัน ครบหมดทุกตัว เพื่อที่จะได้ตัดปัญหานะใน ในปลีกย่อยนะแต่ว่าก็เป็นปัญหาใหญ่สำหรับปีนี้นะ ดาวทั้งหมดเนี่ยก็มีอยู่ใน ภาพที่เห็นแล้วนะฮะ ในตำแหน่งกลาง กึ่งกลางบ้านกึ่งกลาง เมืองกึ่งกลางประเทศ ศูนย์กลางต่างๆก็จะมีดาวเจ็ดซึ่งอย่างที่บอกไปแล้วว่ามันเป็นดาว ดาวเทพแห่งสงครามหรือดาวทหาร ก็แก้ไขด้วยการตั้งน้ำ นะให้มันมีขนาดใหญ่พอนะถ้าบ้านก็คงจะประมาณสักโถหนึ่ง อย่างน้อยๆก็มีน้ำสักสี่ห้าแก้วอยู่ในโถ แล้วก็ควรดูแลรักษานะฮะมัน รักษาน้ำนั้นให้เต็มแล้วก็ให้สะอาด นอกจากนี้แล้วก็จะมีดาวที่เป็นดาวร้าย นะ ทำให้เกิดความอ่อนแอ นั่นก็คือดาวสอง ดาวสองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้อยู่ในทิศใต้ ซึ่งก็จะมีผลต่อ ปัญหาทางด้านเศรษฐกิจและการเงิน นะระบบ แบงกิ้งระบบการเงิน เพราะนั้นเพื่อที่จะ ให้มันไม่รุนแรงนะ สำหรับพวกเรา นะ ก็แนะนำว่าขอให้ เอา สิ่งที่เป็นโลหะ นะ จะอะไรก็ได้ นะถ้าเราไม่ได้อยู่ ในที่ที่สามารถติดต่อกับทางโรงโรงเรียนได้นะเราก็หาที่เป็นโลหะ มาตั้งวางอยู่ในทิศใต้นะอันนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นการวัดจากจุดศูนย์กลางของบ้าน ซึ่ง ดาวสองนี่มันจะอยู่ในทิศใต้ แต่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส นอกจากการหาวัสดุที่เป็นโลหะมาตั้งในทิศใต้ เราก็ เน้นนะ โดยการ ติดเหรียญหรือวางเหรียญ นะเป็น เหรียญ จักรพรรดิเหรียญจีนโบราณ นะ ซึ่งควรจะเป็นหกเหรียญ นะ ถ้าใครมีห้าเหรียญก็โอเคนะก็ถือว่าใช้ได้ นะ แต่ว่าอยากให้เน้นไปที่หกเหรียญ นะ ก็จะทำให้ อิทธิพลของดาวสองซึ่งจะทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายทางด้านเกี่ยวกับเรื่องการเงิน มันบรรเทาเบาบางไป นะหรือถูกควบคุมได้ ดวงดาวอีกดวงหนึ่งที่ เราควรจะควบคุมและแก้ไขนะก็อยู่ในทิศตะวันออก นั่นคือดาวห้า นะนั่นคือดาวห้า ซึ่ง ก็เป็นดาวที่เป็นอัปมงคลอย่างยิ่งนะ มันจะทำให้เกิด ปัญหาที่ร้ายแรงนะจนถึงขั้น ที่จะเป็นทุพพลภาพนะป่วยหนัก นะหรือถึงขั้นเสียชีวิต ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มันก็อยู่ใน ทิศตะวันออกนี้นะ ซึ่งทิศตะวันออกเองเนี่ยก็เป็นทิศ ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ นะเพราะนั้น เมื่อมันมีดาวที่ร้ายแรงนะมา ตั้งอยู่ ในทางวิชาก็ถือว่ามันจะ มีผลกระทบต่อชีวิตและสุขภาพ ซึ่ง ก็ควรที่จะควบคุม การควบคุมดาวนี้ก็สามารถทำได้นะโดยการ วาง โลหะอีกเช่นกัน นะจะเป็นอะไรก็ได้นะจะเป็นถ้วย ที่ได้รางวัล ซึ่งทำจากโลหะ นะจะเป็นของที่ระลึกที่ทำจากโลหะได้ นะแต่ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเราต้องการเปลี่ยนวิกฤตให้มันเป็นโอกาสเปลี่ยนพลังอัปมงคลให้เป็น พลังมงคลแล้วก็เป็นในรูปของโชคลาภทรัพย์สินเงินทอง เราก็อาจจะใช้ เหรียญจักรพรรดินะเหรียญจีนโบราณ ห้าหรือหกเหรียญนะผูกด้วยด้ายแดงเอามาวาง ในลักษณะทำนองเดียวกันกับทางทิศใต้ นะซึ่ง ก็จะสามารถควบคุมนะดาวร้ายตัวนี้ไว้ได้ อีกตัวหนึ่งนะสำหรับดาวร้ายที่ก่อให้เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นตามความเชื่อในวิชาฮวงจุ้ยเต๋าหมวกดำนั่นก็คือดาวสาม ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะดาวสามก็มาอยู่ในทิศเหนือ ทิศนี้เป็นทิศที่ว่าด้วยเกี่ยวกับเรื่องของ การงาน นะการเงิน นะซึ่งก็ดาวนี้เนี่ยมีชื่อเรียกโดยเฉพาะดาวสามนี้มีชื่อเรียกโดยเฉพาะว่าดาวเงิน นะมันก็มากระทบถูกเกี่ยวกับเรื่องการเงิน นะพอดีในปีนี้ การแก้ไข นะหรือควบคุมมันนะเพื่อที่จะทำให้ ไม่มีนะปัญหาหรือมีน้อยที่สุดนะ เกี่ยวกับเรื่องการงานและการเงินที่ได้จากการ ประกอบการต่างๆก็คือการนำเอาวัตถุสีแดง นะมาวางไว้ในทิศเหนือเพราะว่าดาวสามนี้มีคุณสมบัติเป็นธาตุไม้ นะเราก็ควบคุมโดยการใช้ไฟ นะนั่นก็คือ หาวัสดุวัตถุที่เป็นสีแดง ซึ่งเราก็อาจจะ ตัดกระดาษสีแดงนะเป็นรูปสามเหลี่ยม เอามาวางไว้ หรือ ศิษย์ที่ได้รับแจกจากอาจารย์นะเป็น ยันไฟ นะเป็นวงกลมแล้วมีอักษร ภาษาจีนนะเขียนไว้ว่าไฟ นะซึ่งได้แจกไป นะก็เราสามารถมาแปะติดไว้ที่นี่นะฮะเพื่อ ทำลายความเป็นอัปมงคลทำลายพิฆาตนะตามคุณสมบัติของยัน และรวมทั้งควบคุมดาวสามนะซึ่งอยู่ในทิศเหนือของบ้านนับจากจุดศูนย์กลางหรือไทจี นะเพราะฉะนั้นเมื่อดาวทั้งสี่ดวงนะสอง สาม ห้า เจ็ดถูกควบคุม ปัญหาต่างๆก็น่าจะ สงบ นะแล้วก็หมดไป จนเป็นที่ สบายใจได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ขอให้ศิษย์ทุกคนนะได้นำไปปฏิบัติ แล้วก็ทำกันอย่างเคร่งครัดนะคอยดูแล ให้ เคล็ดวัตถุต่างๆเหล่านี้อยู่ในที่ของมัน นะโดยเฉพาะในตำแหน่งดาวเจ็ดเนี่ยน้ำจะต้องสะอาด นะและอย่าให้พร่อง นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ ศิษย์เนี่ย ช่วยกันแชร์ออกไป นะช่วยกันบอกต่อเพื่อทำให้ คนอื่นๆนะที่เขาได้รับความเดือดร้อนเป็นปกตินะ ในสังคมนะได้อยู่รอดปลอดภัย นะก็หวังว่านะศิษย์ก็คงจะช่วยกันนะช่วยกันแนะนำช่วยกันชี้แนะ นะตามวิชานะครับ